สวัสดีครับพบ กันอีกแล้วนะฮะกับรายการณัฐวุฒิ Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่กับ เกม Dream League Soccer นะฮะก็เป็น รอบ ชิงชนะเลิศเอ้ยไม่ใช่รอบชิง เป็นเขาเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ละกันนะครับ โอเคเป็น รอบ แข่งกับอาร์เซนอลนะครับ ก็ไป แบบ ถ้าจะแข่งกับอาร์เซนอลเราต้องทำใจนะครับ มีใครที่ดีนะ ซูเรส โรนัลโดอ๋อซื้อโรนัลโดได้แล้วนี่แหละ มุลเลอร์โทมัสนอยเออร์ เนย์ม่าไหนวะ นี่ไงเนย์ม่า ตัดสินใจยากมากฟิลิปลามก็มี ฟองลิเบอรี่ก็ซื้อได้ เฮ้ยตัวอะไรดีอ่ะ ฟองลิเบอรี่ก็ได้มา ไม่เอาโรนัลโดดีกว่า โรนัลโดมาเลย ฉันขอซื้อนายแจ๋ว โอเค แล้วก็ให้โรนัลโดเล่นหน้ากับผม โรนัลโดอยู่ไหนวะ มันเป็นกองเนี่ย ปุ๊บให้มันเล่นตรงนี้กับผมก็ได้มา ไม่ นี่มันเล่น ปีกขวากับผมนะครับ ปึ๊บ โอเคนะฮะ เอ้ย อะไรวะ โอเคนี่ สลับตัวกับนี่โอเคนะครับก็ไปเริ่มกันเลยแมตช์รอบชิงกับอาร์เซนอลเปลี่ยนสีเสื้อกัน โอเคนะฮะแมตช์รอบชิงกับอาร์เซนอลนะครับ ต้องซื้อทุกตัวมาให้หมดครับเพราะ เดี๋ยวถ้าชิงกับ เรอัลมาดริดเดี๋ยวมันเอาโรนัลโดมาครับ ก็จะซื้อฟองแล้ว ฟองริเบอรี่นะ รู้สึกว่ามันจะโอ้โหโรนัลโด เทพแล้วเทพแล้ว รู้สึกว่า มันแหลกผิดปกติแงะอะไรวะ เงอะแปะอะไร โรนัลโดวิ่งมา แหวกอากาศพาชิบหายมา ไม่ทันนะครับ ตอนนี้เป็นบอลของฝ่ายอาร์เซนอลนะเปิดยาวมาให้กับ ใครก็ไม่รู้นะครับลืมอ่านนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้บอลก็อยู่ฝั่งเรา เราดีดยิง ชนคานนะฮะ ไม่เข้านะครับโอ้โห ฝ่ายมันทำออกนะครับเราเตะมุมนะณัฐวุฒิเตะมุม อยู่กับหัวนี่เองมองเข้าไปแล้วนะครับใครวะ ขอดูชื่อก่อนขอดูชื่อเบอร์19ใครอะ ฟิลปี้เหรอฟิลเป้ โอเคฟิลเป้ยิงเข้านะฮะเบอร์19นะครับ เราก็ทำออกแล้วนะครับ โอ้อยู่นู่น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 นั่นไงว่าแหละโอซิลอีกแล้ว มึงไม่เสียใจเหรอที่มึงย้ายจาก มันได้ย้ายไหมวะหรือว่ามันย้ายจาก อาร์เซนอลมาเรอัลมาดริดวะไม่รู้ว่ะ ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับไอโอซุงโอซิลอะไรประมาณนี้นะครับ ฟิลเป้ส่งให้ณัฐวุฒิทำบอลพลาดไป ฟิลเป้ไปช่วย ครั้งครับ ได้บอลมาส่งเปิดยาวให้กับณัฐวุฒิแหวกเข้าในมา แหวกเข้าในปึ๊บส่งไปให้กับมาเชลลี่อะไรวะใช่ไหมวะไม่รู้วะ ช่างมันเถอะนี่แน่สกัดได้มาแล้วส่งให้กับณัฐวุฒิส่งให้กับโรนัลโด ทำบอลเสียนะครับ โรนัลโดดีดบอลยิงไม่เข้านะฮะ ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับชอบดีดบอลแล้วก็ยิงนะฮะมันรู้สึกว่ามันเท่ โรนัลโดจะจำปั่นจักรยานอากาศวงเล็บบอลเล่นะครับ ยิงไม่เข้านะครับสำหรับ โรนัลโดนะครับโอ้โห เป็นบิ๊กแมตช์เลยทีเดียวนะครับเขาเปิดเสียงหน่อยแป๊บ โอเค มาต่อกันเลย โอเคส่งให้กับณัฐวุฒิแหวกมาให้หมด เป็นแผนลวงของณัฐวุฒิแต่โรนัลโดก็ไม่เคยซ้อมนะครับ ไม่เคยซ้อมกับไอ้ทีมนี้เลยซื้อมาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ ณัฐวุฒิส่งไปให้กับณัฐวุฒิส่งให้โรนัลโดโรนัลโดส่งให้กับณัฐวุฒิจะเป็น แผนลวง โรนัลโดย้ายบอลแล้วยิงไม่เข้าณัฐวุฒิซ้ำไม่เข้า จะจ่อหน้าประตูฮะ ดูครับ โอ้โหน่าเสียดายฮะ ถ้าเข้านี่ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่ได้เล่นกับโรนัลโดนะครับ เอ้ย เวลาเด็ก ฟิลเป้ครับฟิลเป้ไปช่วยอันนี้ก็ ฟิลลี่ครับ ปิลลี่นะครับปิลลี่ นี่เวอร์เรนนะครับเวอร์เรนไปช่วยนะครับ ติดปิลลี่ ปิลลี่มาบังทำไมเนี่ย โอ้โห ปิลลี่มาบังทำแป้อะไรวะ โอเคนะครับฝ่ายอาร์เซนอลได้บุกนะครับได้บุกเราก็ต้องป้องกันนะฮะโอ้โห ปิลลี่ครับปิลลี่ส่งพลาดนะครับ โอเคส่งไปให้กับณัฐวุฒิแล้วส่งให้กับฟิลลี่ฟิลเป้ ส่งไปให้กับ ปีซี จับบอลไม่ได้ครับพอดีฟิลเป้ ส่งบอล ยาวเกินไปหน่อยครับ โดนฟาวเลยแต่กรรมการก็ให้อันนี้ครับให้แค่ตักเตือนครับ โอเคครับฟิลเป้ไปต่อไม่เอาแล้วครับ ปิลลี่ไปก่อนนะครับส่งให้กับปิลเล่ส่งให้กับอะไรโวโววะเอามันออกแล้วก็ปิลซี่ ไม่ได้ครับ มันสวยงามมากครับ มันหลอกเราได้ยังไงวันนี้ แคปไม่มีวันที่จะมาหลอกเราเลยครับ ทำไมมันไซส์โค้งอยู่สวยงามเยี่ยงนิกเยี่ยงนักไม่ใช่เยี่ยงนิกอีกควาย โอเคนะครับก็ อยู่กับซันเชสนะครับซันเชส มาซูรี่ครับมาซูรี่ครับเราจะให้มัน ได้ไปก่อนนะครับ1ครับตัว1ครับเลข1ครับเลข1โอ้โหมันเป็นอะไรที่ กากมากเลยนะครับ คู่บิ๊กแมตช์ไม่ได้ครับเราต้องเสมอมันครับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราต้องเสมอมันครับ โอเคครับเราจะปล่อยนะฮะเราจะ ไป เตะเราจะไปเซฟนะครับโอเคให้เข้าเลยนะให้เข้าเลยให้เข้าเลยอ่ะยิงเลยอ่ะยิงเลย โอ้มันก็ ยิงไม่ได้ โอ้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องยิงให้ละ ไม่เจาะเอ้ย โอเคนะครับก็ เราก็ทำให้มันได้ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะ เราที่จะชนะอีกต่อไปแล้วนะเปิด <laughs> โอเคนะครับนี่ก็คือ ต่อเวลาพิเศษนะครับพิเศษเลยนะครับเพราะมันเสมอกันนะครับโอเค โรนัลโดวิ่งไป ฟิลลี่ฟิลเป้ วิ่งขวาครับวิ่งขวาเปิดบอลไปให้กับโซเรส ปีเซสนี่หว่า ปีซีฮะปีซีส่งโอ้โหเป็นลูกที่สวยงามนะฮะ ของกราบาโวนะฮะ เป็นลูกที่สวยงามนะแต่ก็ยิงไม่เข้าณัฐวุฒิได้บอลยิง โอ้โหยิงไม่เต็มข้อครับ ถ้าเต็มข้อสงสัยคงจะเข้าไปแล้วนะครับ
Ramsey. So free kick then.
อ้าว ตักเตือนตักเตือนในตักเตือน
That will be a booking.
โอ้โห ได้
Yellow card.
ใบเหลืองเลยครับของ ฟีสของเปสสีนะครับ
And we're heading into stoppage time now.
เปสสี เปสสีนะครับเปสสีเปสสีนะเปสสี โอเคก็หมด ครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษนะไป ครึ่งต่อไปกันเลยครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษโอเคไปเลย
15 minutes left.
ณัฐวุฒิได้บอลครับณัฐวุฒิได้บอล เลี้ยงแหวกกองหลังครับ
There was a foul, but the referee
เลี้ยงหลอกไม่ได้ครับโรนลโดส่งให้กับโรนลโดโรนลโดยิงไม่เข้าครับ
Good save by the goalkeeper.
เป็น
Oh, good clearance.
ลูกที่สวยงามนะของโรนัลโดนะครับ
Ronaldo.
ก็ไม่เข้า นี่ถือว่ากากมากนะโรนัลโดนะ
Oh, let's give it away.
โอ้ยอย่าไปว่าเขาครับตัวเองทำได้เปล่าหรือเปล่านะครับโอเคส่งให้กับณัฐวุฒินะครับโรนัลโด
This
ณัฐวุฒิล้ำหน้านะฮะ
is well on top.
ณัฐวุฒิล้ำหน้าเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยรับเด้เอ้ย เกือบไปแล้วกลาบาโวส่งให้กับโรนัลโดโรนัลโดส่งให้กับคอร์บารีคอร์บารีส่งให้กับณัฐวุฒิณัฐวุฒิณัฐวุฒิแหวกสวยล็อกสวยแล้วก็ยิง ทำไมยิงไม่เข้า โอเคนะครับ
Making a change here.
เราจะต้องไป
And the match
ยิง
now be decided by penalties.
จุด โทษนะครับกับ
Join us after the break to see which team
อาร์เซนอลนะครับโอเคนะครับ ไป
comes out on top. Let's see
ดูกันเลยนะครับ
mentally stronger for this shootout. What will he do here?
เวนแล้ว ไง
Power or placement?
มันไปตรงนี้โอ้
Well taken penalty.
เวน มันเข้าแล้วครับ
Put this one away.
ถ้ายิงไม่เข้าก็จบนะครับ เย้โรนัลโด โรนัลโดยิงเข้าครับ
Which way is he going to put it?
แรมซี่เป็นคนยิง อุ้ยจูหืย ยิงไม่เข้าครับมัน ยิงไม่เข้าครับ
Surely he'll put this one away.
ณัฐวุฒิยิงนะครับตอนนี้ณัฐวุฒิ จากที่ซ้อมมาตั้งหลายสิบปียิงไม่เข้าครับณัฐวุฒิเป็นไรครับ
Can he finish it?
ซันเชสนะซันเชสยิงครับ ซันเชสยิงปุ๊บ เรารับได้ครับสวยงามเลยครับ
Which way is he going to put it?
ฟึบยิง โอ้โหมันก็ยังรับได้เหมือนเดิมเว้ย
He saved it. Great reflex. What will he do here?
เป็นอะไรวะโอซิลครับโอซิล
Power
โอซิลยิงโอซิลยิง
Left the goalkeeper with no chance.
มันยิงมาอย่างนี้กูเงือบเลย
Finish it.
19ครับเฟลเป้เฟลเป้ยิง เฟลเป้ยิง เข้านะครับ สวยงามครับถ้าเราเซฟได้ลูกนี้นะฮะ ถือว่าเราชนะเลยนะครับ เย้เราชนะแล้วอ้าวอย่างนี้วะลูกนี้แหละเราชนะค่ายิงเข้าโอเค อึ๊บ โอ้เย่เราชนะแล้ว เราชนะอาร์เซนอลนะครับ โอ้โห เป็นลูกที่สวยงามนะครับโอ้โห ฟิลเป้เป็น Man of the Match เลยครับ โอเคนะครับก็เสมอกับอาร์เซนอลนะครับแต่ไปยิงประตูได้3-2นะครับโอเคฮะ ไปยิงประตูช่วงจุดโทษได้นะฮะ3-2ฮะโอเคฮะ ก็เราไปพบกับแมนเชส เดี๋ยวนะ โอเคเราไปพบกับบาร์เซโลนานะฮะก็ อย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยนะครับว่าต้องไปเจอกับบาร์เซโลนานะก็ ไว้พบกันนะครับในช่วงบิ๊กแมตช์กับ พบกับ ณัฐวุฒิ FC พบกับบาร์เซโลนานะฮะก็วันนี้นะผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะ ก็วันนี้ครับ บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ